พระปิดตาวัดท้ายย่าน พระกรุหนึ่งเดียวในเบญจภาคี พระปิดตายอดขุนพล พระปิดตาวัดท้ายย่านจังหวัดชัยนาท ซึ่งคนรุ่นเก่ามักเรียกขานว่าพระปิดตาบ่อยั่น นับเป็นพระกรุหนึ่งเดียวในชุดเบญจภาคีพระปิดตายอดขุนพล ที่มีอายุการสร้างยาวนานที่สุด และด้วยพุทธคุณเป็นเลิศครบครัน จึงเป็นสุดยอดแห่งการแสวงหาของบรรดานักสะสมพระกรุเก่า รวมถึงผู้ที่ชื่นชอบพระปิดตา มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระปิดตาวัดท้ายย่านมีการค้นพบที่กรุวัดท้ายย่าน อำเภอสรรบุรี ซึ่งปัจจุบันหลงเหลือเพียงซากโบราณ ที่ยังพอมีเขาโครงเก่าอยู่บ้างเท่านั้น นอกจากพระปิดตาแล้วยังพบพระลีลาเมืองสรรและพระสันนั่งไหลยกบรรจุในกรุเดียวกัน ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา เมืองสรรบุรีได้ชื่อว่าเป็นเมืองพระ มีวัดร่วมสองร้อยวัด เป็นแหล่งรวมพระพุทธรูปสมัยอู่ทอง ที่มีชื่อเสียงมาก และเมื่อคราวสงครามก็นับเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญในการรบทัพจับศึก ผู้รู้หลายๆท่านลงความเห็นว่า พระปิดตาท้ายย่านนี้น่าจะสร้างในราวกลาง ถึงปลายกรุงศรีอยุธยา เพราะพบรวมอยู่กับพระเครื่องในสมัยเดียวกัน เท่าที่พบมีสามเนื้อด้วยกัน เนื้อแร่พวง เนื้อสำริด และเนื้อดินผสมผงใบลาน ซึ่งจะพบในพิมพ์กบเป็นส่วนใหญ่ สำหรับเนื้อที่ได้รับความนิยมคือเนื้อแร่พวง โดยเนื้อแร่พวงเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่เกิดตามธรรมชาติ เมื่อถลุงให้บริสุทธิ์แล้วจะมีความแข็งที่ผิวนอก แต่เนื้อในพรุนไม่ยึดเกาะกันเหมือนโลหะชนิดอื่นๆ ดังนั้นเมื่อได้รับการกระแทกหรือกระแทกแรงๆ มักจะชำรุดแตกหักเป็นชิ้นๆ ทำให้การเก็บรักษาต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก สำหรับพระปิดตากรุวัดท้ายย่านมีทั้งหมดสามพิมพ์คือ หนึ่ง พิมพ์ชีโบ สอง พิมพ์กบ และสาม พิมพ์เขียด ซึ่งเป็นพิมพ์ที่เพื่อนๆชมอยู่ณขณะนี้ พระกรุวัดท้ายย่านพิมพ์เขียด จะมีขนาดเล็กที่สุด พุทธลักษณะคล้ายพิมพ์ชีโบ แต่พระเศียรมียอดแหลมยาวและเล็กกว่า แลดูคล้ายๆเขียด ด้วยความเป็นพระกรุหนึ่งเดียวที่มีอายุยาวนานที่สุดในชุดเบญจภาคี พระปิดตายอดขุนพล ประกอบกับพุทธคุณที่ปรากฏเป็นเลิศครบครัน ทั้งโครงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด เมตตามหานิยม และโชคลาภ ทำให้พระปิดตาวัดท้ายย่าน เป็นที่นิยมและแสวงหาของเหล่านักสะสมพระเครื่องเป็นอย่างมาก